เจอตัวแล้วครับเพื่อนๆเจอตัวแล้ว นี่ฮะที่ผมบอกหาตัวไม่เจอนี่ นี่เอ่อเขาพลางตัวแล้วอะครับเพื่อนๆ
ไหมเนี่ย
ใช่ครับที่ที่ชี้เมื่อกี้
อ่า นะครับ แล้วก็เอาอันนี้ห้าต้น
อ่า
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ นี่ วันนี้ มาเปิดซีรีส์
มา
ทำสวนหน้าบ้าน มาหาซื้อต้นไม้กันครับอุ้ยนี่ในรถนี่ต้นอะไรคุณสวยดี <laughs> มาเกาะดูเขาท้ายรถครับ เราจะมาหานี่ครับต้น เรียกว่าอะไรนะคุณ
เกาะมหาโชค
กวักมหาโชคกับกวักอะไรมรกตเหรอ ที่ร้านเดียวกันไหมครับ
เอาอะไรคะ
ไอ้ไอ้นี่เขาเรียกว่ากวักมรกตหรือเปล่าครับ
โทษครับไม่ได้ลูก เนี่ย
นี่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่เล็กๆใหญ่
อย่างนี้ใช่ไหม
ที่งวดที่แล้วหนูก็เอาไปนะคะ
อ่า เคยซื้อไป ใบมันออกเหลืองๆกว่านี้มันใช่แบบเดียวกันไหม
อยู่แดดไปเดอ่าโดนแดดอ่า
อ๋อถ้าโดนแดดมันจะเหลืองใช่ไหมอ๋อ อย่างอย่างอย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยฮะ แล้วแล้วอย่างนี้เรียกว่าอะไร
อย่างนั้นเป็นรวยทรัพย์ไม้ใบ
อ๋อรวยทรัพย์รวยทรัพย์เออเนี่ยแหละ รวยทรัพย์อันนี้อันนี้คือกวักมรกต
เอาเล็กๆเนี่ย
เออแต่ผมจะเอารวยทรัพย์เนี่ยต้นเนี้ยขายไง เนี่ยเหรอ ทำไมแพงจังตอนนั้นไม่เห็นถึงเลย เหรอ <laughs> นี่มันตอนนี้เหรอ อืม ไม่เอาแล้วเอาอย่างนี้
เอาสักใส่
ผมจะเอาอันนี้ห้าต้นแล้วก็อันนี้ต้นหนึ่ง
ไหน ควรใช้
อืม อ๋อ
ของใช้ป้าแล้วก็
งั้น
รถจะวิ่งไปเอาด้วย
รถเข้ามาเยอะฮะ
วันเสาร์
ผมจะเอารวยทรัพย์ แต่ครูตั๊กจะเอาอะไรกวักมรกต
บอกมันมากดเอารวยทรัพย์ด้วยเอารวยทรัพย์
อืม เอาก็ผมจะเอาส่วนรวยทรัพย์
อ่านั่นแหละเอาด้วย
คุณเอากวักมรกต โซโดเอาต้นอะไร
ต้นในกล่องมรกตรวยทรัพย์ลูก
รวยทรัพย์ <laughs> เออแล้วอย่างนี้ก็สวยอย่างนี้
มากระถา
นี่เขาเรียกว่าอะไร
ไม่มาค่ะไปให้ลูกค้า
ต้นนี้เอาต้นนี้ผมชี้ไหมเนี่ย
ใช่ครับที่ที่ชี้เมื่อกี้
อ่า นะครับ แล้วก็เอาอันนี้ห้าต้น
เนี่ยอ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไอ้นั่น
ลดราคาให้หน่อยเจ๊มาซื้อบ่อยๆเนี่ยเหรอ
เป็นราคาส่งแล้วอะค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าไปขาย
อันนั้นแหละค่ะอ่าที่ขาเนี่ยตรงไม่ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เนี่ย อ่า
แล้วปกติถ้าถ้าไม่ได้ซื้อกับพี่เขาไปขายเท่าไหร่เนี่ย
หนูนี่รู้ว่าส่งต้นละร้อย
ถ้าเขาไปขายเขาต้องประมาณเท่าไหร่
น่าจะร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบร้อยยี่สิบอะไรตาม
อ๋อเหรอ อืม ไอ้อย่างนี้มันต้องไม่แดดจัด
มาร่วมลำไร
ผมจะปลูกชายคาบ้านอ่ะ
ทำอะไร <laughs> ป่าเห็นพี่เขาพูดแล้วก็กลัวเดี๋ยวไป
ผมปลูกชายคาบ้าน
ได้ค่ะต้องร่มร่มลำไรลำไรได้
อืม ห้าต้นไอ้นั่นห้าร้อย
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรพี่น่ะ
เสริมทรัพย์
เสริมทรัพย์เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
เสริมทรัพย์ต้นเท่าไหร่คะน่ะ
ร้อยยี่สิบ
คุณเอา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 หนึ่งต้นหนึ่ง
ไม่เอาเอาแค่นี้พอแล้ว มีตังแค่มีตังแค่พันเดียวเขาไม่ลดให้ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะเนี่ย
ไม่เอาเสริม สิบ
เดี๋ยวไปจัดท้ายรถกันนะ ไปดู อันนี้ครับ
เสริมทรัพย์คุณอย่าได้เสริมทรัพย์
เดี๋ยววันเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมันจะใส่ท้ายรถไม่หมด
มันไม่ได้มีตลอดนะคะ
อ่าไม่มีตลอดนะเอาต้นเดียวพอ
ไม้เขาออกมาเป็นล็อต
ไม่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 
ค่ะอันนี้เอาต้นนี้ด้วยค่ะร้อย
นี่ครับ
สวยอะไรล่ะ
หนึ่ง
โอ้ยผมไม่เอา
เอา เอา
คุณจะเอา
อ่า ได้พี่ค่ะ
ครูตั๊กได้ตอนตอนซื้อก็จะอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาแล้วไม่ดูแล
รวยทรัพย์ รวยทรัพย์นะคะต้นนี้
อ่า นี่ครับ เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยว่าผมอยู่ที่ไหน เข้ามาที่ซอยพระเงินเนาะอันนี้ซอยพระเงินเนี่ยมาซื้อร้านพี่เขาเนี่ยพี่ร้านร้านอะไรอะพี่
ร้านที่ประจำ ร้านอะไรบอกเลย
ร้าน
อันนี้นะ
วันดี
ร้านวันดีเนาะเข้ามาตรงนี้พอเข้ามาซอยพระเงินแล้วแล้วแล้วยังไงกันตรงนี้เขาเรียกซอยอะไร
ร้านวันดี เข้ามาอยู่ประมาณท้ายๆซอยอะค่ะ
เขาเอ่อเลี้ยวเข้ามาตรงเนี้ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่าซอยอะไร
ศูนย์พันไม้ค่าเงินแปดแปด
อ๋อศูนย์พันไม้พระเงินแปดแปดแล้วพอมาตรงเข้ามาให้สังเกตทางซ้ายมือ
ใช่ค่ะ
ร้านที่
มีโมบายขายเยอะๆมีร้านเดียวแหละ
เออมีโมบายขายเยอะๆนู่นน่ะ เนี่ยน่ะโมบายนู่นน่ะ แล้วก็จะมีต้นไม้ที่ผมชอบ
แล้วแม่ค้าสวยๆด้วย
เออแม่ค้าสวยๆเนี่ย เป็นลูกครึ่งด้วย พ่อค้าคนนี้ก็หล่อ
อ่าน้องจำคุณครูได้หรือเปล่าเคยคนใส่รถให้คุณครูแต่วันงวดที่แล้วอ่ะเยอะแยะเลยงาม
จำได้เคย
เออ
งาม
เห็นเรียกว่า
อ่า
ครูครูครู
อ่าครูค่ะจำได้ใช่ไหม พี่ต้นของหนูใหญ่มากเลยอ่ะที่หนูซื้อกับพี่ไปนะ
ซื้อไปขนาดนั้นน่ะแต่ตอนนี้มันใหญ่แต่ว่าใบมันเหลือง
อ่าขนาดนั้นตอนนี้ขนาดนี้เลยอ่ะ
แต่ว่าพอตอนบ่ายอะแดดแดดมันจะเข้าอะพอตอนพระอาทิตย์ตกอะ
ก็แล้วอยู่ร่มลำไร แล้วก็ใส่
ต้องอยู่แบบเนี้ยเนาะต้องอยู่แบบอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าโดนแดดมันจะใบมันจะเหลืองอ๋อ
ต้นใหญ่แบบขนาดจากนี้ไง
เลยชอบเลยเลยมาที่นี่แล้วใช้ปุ๋ยก็
ออสโมโคสหยอดค่ะ
ที่เป็นเม็ดเม็ดป่ะ
เม็ดเหลืองๆค่ะ
เม็ดเหลืองๆที่เขา
อยู่ได้สามเดือนหกเดือนอะไรประมาณนั้น
มีขายไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
ต้องร้านขายอุปกรณ์
มันเป็นเม็ดเม็ดเหมือนอย่างเหมือนอย่างที่เขา
เม็ดเหลืองๆอ่ะที่
เม็ดเล็กๆป่ะ
ใช่
ไหนดู อ๋อใช่ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วอันเดียวกันที่ที่เราได้มา อ่า แล้วเดี๋ยว หาที่ทิ้งให้หน่อยเดี๋ยวไปถ่ายน้ำมันเครื่องมา <laughs> มีถังขยะไหมเอาเป็นเงินเท่าไหร่จ๊ะ
ทิ้งได้เลยค่ะเดี๋ยวตอนเย็นเก็บค่ะ
ของผมเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่ ลดให้หน่อย
ห้าร้อยพันร้อยค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยอ่าอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดรถให้น้องเขาก่อน แต่ที่แต่เดี๋ยวพี่จะเลยไปนครปฐมแล้วก็ถึงก็กลับเข้ากรุงเทพอ่ะ แต่พี่ขับไม่เร็วหรอก <laughs> พันร้อยใช่ไหมจ๊ะ
พันร้อยค่ะ
อ่า นี่จ้ะ พี่อะไรนะ
วันดีค่ะ
พี่วันด
พี่วันดี
ร้านพี่วันด
ผมชื่อนะพี่วันดี
ี เอามันทับกันมันไม่ตายเหรอ
ไม่ตายค่ะ
ไม่ตายเนาะ อ่าเรียงเรียงหน่อย อ่าเรียบร้อยนะพันร้อยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ต้นไม้ดีๆต้องร้านพี่วันดี วัดพระเงินอะไรบอกอีกทีนึง
ศูนย์พันไม้พังเงินแปดแปดค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สี่แปดศูนย์หนึ่งสองสอง
อีกทีนึงพูดชัดๆ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สี่แปดศูนย์หนึ่งสองสอง
พูดกับเจ๊วันดีเลยครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ใจดี
เออแล้วบอกว่ามาจากช่องโดโด้พาเที่ยวนะ จากจากต้นต้นละห้าร้อยลดเหลือหกร้อย เออเอ้ยไม่ใช่ลดเหลือสี่ร้อย <laughs> นี่เขาลดให้เราร้อยหนึ่งเนาะ อ่าไปแล้วครับ อ่าพรุ่งนี้ตื่นแต่โดพรุ่งนี้ตื่นแต่แล้ว มาปลูกต้นไม้หน้าบ้านกันสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีเช้าอันสดใส ของวันที่กรุงเทพฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนครับ เมื่อวานไปซื้อต้นไม้ แล้วก็กลับมาถึงค่ำๆฝนก็เริ่มตกฮะก็เลยยังไม่ได้ทำอะไร นี่ให้เห็นภาพอัปเดตสวนหย่อม หน้าบ้านโดโด้พาเที่ยวนะฮะ แต่วันนี้มีสิ่ง ดีขึ้นมาอย่างหนึ่ง เจ้ากล้วยไม้ ที่ผมเฝ้าทนุบำรุงนะฮะ บานดอกบานนี่เขาเรียกว่าต้นอะไรผมกล้วยไม้ผมจำไม่ได้นะเป็นประเภทพวกหวายเนาะ พวกหวาย นะฮะ
อัปเดต สวนหย่อมหน้าบ้านนะฮะจาก ตั้งแต่คลิป ตั้งแต่คลิปทำ ทำสวนหน้าบ้าน และหลังจากนั้นก็ไม่ได้อัปเดต ซีรีส์สวนหน้าบ้านเลย ก็ชำรุดทรุดโทรมตามสภาพนะครับจากการที่เราไม่มีเวลาก็ดีแล้วก็จากการที่ ผมไปซื้อต้นไม้ซ่อมแซมอะไรไม่ได้เพราะเนื่องจาก ตอนนั้นเป็นโควิด นะครับ เนี่ยฝนก็ยังตกไม่เลิกนะเมื่อกี้พูดถึงว่าฝนตกนะ แล้วก็เมื่อคืนก็ตีห้า ก็ตกที่เช้าก็ยังตกอีกนัดกับโดโด้กับครูตั๊กว่าเดี๋ยวเราจะมาลงต้นไม้ อันนี้ มันเฉาไปหมดละที่เป็นต้นๆแบบนี้ นะ แล้วก็เนี่ยที่ซื้อมา ตรงนี้เพื่อนๆจำได้ไหมฮะเนี่ยครูตั๊กเอาราวตากผ้ามาบัง รางตรงเนี้ยตอนนั้นเป็น พลูด่างนะงามมากเนี่ยมันลามออกมาจนถึงข้างล่างนี่เลยนะฮะเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เป็นพลูด่างหมดเลย แล้วมันก็เลื้อยเข้าไป เลื้อยขึ้นกำแพงไปพลูด่างเขาชอบเลื้อยนะฮะ เลื้อยขึ้นกำแพงไป จนมันจะเข้าไปในแอร์อยู่แล้ว ก็เลย สั่งรื้อออกหมด แล้วผมก็ไปเนี่ยฮะเตรียม ก็อย่างที่บอกฮะจนบัดนี้ฝนยังไม่หายเลย เนี่ยฮะ แต่ว่ามันไม่ตายนะรากเลิกอะไรมันยังอยู่เดี๋ยวมันก็จะงอกออก อันนี้เขาเรียก ต้นอะไรไม่ทราบนะเพื่อนๆ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะ มันงามอยู่ตรงนั้น พักพวกที่เขามาช่วยกันเขาก็เอามา ปักไว้ให้ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวฝนซาเม็ดเรามาดู ที่ซื้อมา นี่ มาลงกันครับลงต้นไม้มา เดี๋ยวเราจะมาอะไร
หันมา
อะไรด้วยทำอะไรมาเนี่ยกินอะไรมา
ไปขอ เอามา
กินข้าวมา
เอาไป
ไหนไอ้นี่ข้าวติดปากอยู่เลย
ไปปลา
มาเดี๋ยวมาช่วยพ่อ จัด ทำอะไร ทำสวน
ขอโทษวันนี้
อืมทำสวนนะครับอ่ามาเดี๋ยวเรา มาแต่งสวนมุมนี้กัน มาแต่งสวนมุมนี้กันครับ อ่ะโดมา
อืมคูณ
โดครับมาช่วยพ่อเร็ว
อืม
รอจนฝนหายฮะนี่
พระ อื
สิบโมงแล้ว
ม
รอพอฝนหายขาดนี่ทำท่าจะตกแล้วดูท้องฟ้าท้องฟ้าก็เป็น
อืม
เป็นเหมือนกับเป็นพายุเข้านะฮะมาดูกันก่อน
โดมา
เอามาดูว่าจะเอาอะไรไว้ตรงไหนนะอ่ะดูถือ
เฮ้อ
โอ้นี่แกะออกมาครับ
นะเดิน่
นี ต้นนี้
จำทำให้ดี
อ่ะเห็นไหมตัวนี้เห็นไหม ถือไว้ก่อนนะ
ถือไว้
เราหาที่วางให้สวย
ครับ
ๆวันนี้คงยังทำอะไรไม่ได้มากนะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูเป็นซีรีส์ไปแล้วกันอาโดเอาขยะมาใส่นี่เอามาใส่นี่ใส่นี่อ่าใส่ไว้ ใส่ไว้ ต้นนี้ไว้ตรงไหนดีต้นนี้น่าจะมาไว้มุมนี้เนาะ มุมนี้เดี๋ยวเอาต้นนี้ไปไว้ตรงอื่นเพราะว่า
อ๋อ อืม
ไอ้เจ้านี่เขาเรียกว่าอะไรนะมหา มหาลาภ ว่านมหาลาภเขาบอกว่ามันชอบอยู่ในที่ที่
ตา
มันชอบโดยืนตรงนี้โดโดยืนนี้ฝนฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้ว
อืม อืม อืมยิ้มมา
ตรงนี้มันมีหลังคาเขาบอกว่ามันชอบเนี่ยเอ่อถ้าดูเพื่อนๆดูตอนต้นคลิปผมถ่ายต้นที่ปลูกไว้ในบ้านตอนแรกมามันก็สีอย่างเงี้ยฮะ
หลังคา แบบ นั่น
ก็ไปถามเขาบอกว่าทำไมใบเดี๋ยวนี้ของผมปลูกไปปลูกมาใบมันเหลือง ฝนลงเม็ดอีกแล้ว บอกว่ามันต้องไม่โดนแดด
นายตนที่ลิ้ม นายตน
นู่นตรงนู้น ทางนี้ทิศตะวันออกอยู่ทางนี้ฮะนะทิศตะวันตกอยู่ตรงนี้
นี่เต่าตนตนรอยุย
พอ ตอนบ่ายเนี่ยแดดจะส่องเข้าทางนี้
นายตน
แดดจะส่องมาทางนี้เต็มมันก็เลยโดนแดดหน่อย
นายตนที่ลิ้ม
นะครับ
นายตน
โดมช่วยพ่อลากอันนี้ออกก่อน อ่ะมาลากลากนี่อ่ะโดโดช่วยกันลากออกแรงหน่อย
ตา ว่าไง
ดึง ฝนฝนตกอีกแล้ว
คุณ
ฝนตกอีกแล้ว
ไม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะพวกนี้ออกก่อนครับ
ผม
เดี๋ยวแกะพวกนี้ออกก่อน
ลำน้ำ
อืม ตั้งตรงนี้ให้มันดูสูงสูงสง่าหน่อยดีไหม ให้มันดูสูงสง่าหน่อยดีไหม อันนี้มันเป็น
คุณฮะตรงตายไหม
ซื้อบัวมา โดไม่ส่งเสียง โดไม่ส่งเสียง
ไม่ต้องเสีย
อันนี้มัน ซื้อบัวมาฮะเนี่ยซื้อไอ้ตรงนี้มาแล้วมาลงกระถาง
ล้าง
เดี๋ยวเราเอามาไว้ตรงนี้
ทาง
ให้มันเป็นฐานให้มันดูสูงขึ้นหน่อย
ไม่หม
อ่ะโดช่วยพ่อยก
คุณ
อ่ะยกยกยก ยกไปตั้งตรงนี้ เอนี่มา ยกมาเอามานี่
คุณน้องกัปตัน
นี่อันนี้เราอยู่นี่ดีกว่า
พี่
ให้มันดูสูงหน่อย
พี่
ไหมฮะ
นี่อ่ะ
ให้ดูสูงสง่า
อืม
แล้วก็ไม่ต้องโดนแดดมากเนาะ ไม่ต้องโดนแดดมาก
ลงมานี่
แล้วเข็นนี่มาไว้ทางนี้ อ่ะโดมา
อืม
อ่ะช่วยพ่อเข็น
คุณ
เข็น
ไม่
อ่ะเข็น โดเข็นเข็นเข้าไปตรงนี้
โปรด
อึ๊บ
อืม
ต้นนี้ใส่มีมีหนอนมามากัด แต่เขาคงเอาหนอนทิ้งไปแล้วมีหนอนมากัดเนี่ยรอยหนอนกัดแหว่งอยู่
อืม
โดช่วยพ่อเข็นหน่อย อ่ะเข็นเข็นเข้าไปตรงนู้นเข็นดิแรงเยอะๆเข็น
เดิน
เข็นผลักเข้าไป
ไป
อ่ะเข็น หนึ่งสอง
เอาตามไหมตอนนี้ นี่
เข็นดิ ออกแรงเลยโดเข็น โด
ทุน
เข็นเข้าไปตรงนี้ อ่ะเข็น หนึ่งอ่ะเข็น
อืม
ผลัก
พอละ พอละ ละ
ได้เรื่องไหมเนี่ย ได้ช่วยพ่อไหมเนี่ย
นิ่ง
ไว้อย่างนี้ก่อน เอามา โดมายืนตรงนี้
คุณเออ
มาดูอันนี้ต้นอะไรต่อไป กรรไกรเราไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้เนี่ย ตัดทีเดียวหายไปไหนพ่อไปวางไว้ไหนแล้วลืม เอากรรไกรไปวางไว้ตรงไหนแล้ว
น้ำน้ำ
ดูสิ ดูดูสิกรรไกรอยู่ไหน
น้องกะ
โยยืนตรงนี้เดี๋ยวดูฝนตก
ถือตรงนี้
ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ยืนตรงนี้
แอนโอ้
โยยืนตรงนี้ เอามาดูต้นนี้กันครับ
เอามา
ไกรไม่มี เออมันออกง่าย เราไปใส่ถังขยะ
คุณ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อ่ะ
มหาลาภเหมือนกัน
อม
อันนี้เขาไม่ไม่ กระถางจะสังเกตว่ากระถางมันเบาฮะเขาไม่ชอบ
ละละ
ดิน
เลย
มากนักชอบแบบโปร่งๆนะมันก็จะเป็น
เอาไปเด้อ อ่ะ
กากมะพร้าวก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ให้อยู่ในที่ร่มฮะแต่ว่าจะไม่
ลำลาน อันนี้ลูกผม
เอาลงดิน เพราะเขาต้องอยู่อย่างนี้แหละ
ตนที่ลิ้นตน
ไว้อย่างนี้เดี๋ยวพอเขาใหญ่ขึ้นบานเยอะขึ้น
นาย นายตน
ก็คงจะปกคลุมตรงนี้
ลิ้น
แล้วข้างล่างเนี่ยมันยังมีราก มีต้นของ พลูด่างอยู่
อืม
ก็เดี๋ยวจะให้
เด็ด มัน
ตรงนี้น้ำนี่มันลงนะผมเอานี่วาง เพื่อไม่ให้น้ำนี่ครับอ่ะโน่
ไม่ต้อง
มานี่ต้นนึง
อืม เก็บดอกมา
อ่ะถุงเอาถุงออก
เล่น
ถุงออกให้พ่อนะ ถุงออกให้พ่อนะอ่ะ
มา รอมาอืม
อันนี้ถือถือจับไว้
เดี๋ยว
จับไว้นะ
คุณ เดี๋ยวมา
อ่า ปรับอืม
ตา อืม
โดวางนี้
ระวังนี้
วางนี้
ไหม
วางนี้อ่า
ขอ
เก่งมาก
ขอละ
อ่ะนี่ไปทิ้ง
ไม่
อันนี้อะไร
นี่ อืม
อ่ะ
อืม
อ่า
ขอขอมา
ตกใจ
นี่
กลัวโดดึงแล้วต้นไม้หลุด
โดมานี่โดมานี่มานี่
ตามมือไปด้วย นี่ครับ นี่โดอ่ะ นี่สวยไหมฮะ
มาโวมามา
สวยไหม เป็นอย่างนี้
มา
วางอย่างนี้เลยซื้ออย่างไอ้อย่างนี้มาห้าต้น ซื้ออย่างนี้มาห้าต้นมันไม่ชอบแดดให้มันอยู่อย่างเงี้ยอยู่ข้างในอย่างเงี้ย
อืม
อืมอันนี้ก็ใช่
โดมา อ่ะ อ่ะมา
ถือจับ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  นี่ฮะ
อืม
อ่าเอาถุงไป
ถือไว้ ทำไมชื่อนะ
อ่าไปอ่ะนี่โด
ตัวนี้
ไว้ตรงนู้น
ไว้ตรงนู้น
ต้นที่สี่
โอ้
ไหนต้นสุดท้ายอยู่ไหน ต้นสุดท้ายอยู่นี่
นุ่ม
อาโดถือ ให้จับตรงนี้ไปนี้อย่าไปจับนี้โดมือหนัก ไม่เอ้ยเบาๆพี่โดนี่มือหนักต้องระวังนะ
น้ำตา ตา ประมาณ
นี่อย่างเงี้ยเข้ามุม เข้ามุมดีๆ นี่โอ้ย
อืมอืมอืม
เรียงแบบนี้
ปลา
นี่
อืม
เรียงให้พอดีกัน
ปลานี่ มันต้อง ปลาโตโต
แล้วเดี๋ยวไปซื้อดินมาใส่ ซื้อดินมาใส่แล้วก็รอให้ พลูด่างมัน งอกออกมาอีก เพื่อนๆก็คอยติดตามนะฮะเดี๋ยวมาอัปเกรดให้ดู อัปเดตเนี่ยอัปเกรดอัปเดตให้ดู อยู่เรื่อยๆอันนี้ครูตั๊กเขาซื้อมา ครูตั๊กเขาซื้อมาว่านอะไร เงินทองไหลมาหรืออะไร จำชื่อไม่ได้แล้วเห็นครูตั๊กเขากดเขาจดมา อ่ะ อ่ะมาเปิดดู เปิดดูอันนี้หน้าตาถือนี่กันถือนี่ นี่ เรียกว่าอะไรล่ะอย่างนี้ เรียกว่าอะไร ไว้นี้
อืม อืม
เข้าพวกกัน โดแกะต้นนี้สิ
เดี๋ยวดูดิ
แกะสิอ่ะแกะเองสิเบาๆมือหนักอ่ะถือไว้
มาเลย บอ ถือเอาถือไว้
ถือไว้
วางแผน
พี่โดมือหนัก
วางแผน วางแผนวางแผน
อืมต้องวางแผนอันนี้
ตอง วาง
อ่ะ ก็จับ จับกระถางจับกระถาง
ถาง มา
คือฝึกเขาฮะพยายามให้เขาได้มีส่วนร่วม
วาง โย
อาจจะทำได้ไม่ได้เพื่อนๆอาจจะดูว่า ประดักประเดิดไปบ้างแต่ว่าให้เขามีส่วนร่วมมาโดนนี่ไปเก็บ อ่ะวางวางอ่ะ อ่ะเก็บ อันนี้มาวางวางไว้เอาวางไว้
วางวางไว้
วางไว้วางไว้ อ่ะ เอาไปวางเอาไปวาง อืมเก่งมากวางดีๆดิวางสวยๆจัด
ถือไว้ วางเบาๆ
จัดให้สวยๆจัดให้สวยๆจัดให้สวยๆอืมไปเอาไปเก็บขยะใส่ถุงรวมกัน
นี่ อ๋อ เอาไปเก็บ อ๋อ
เก็บขยะใส่ถุงรวมกัน
เอามานี่
ไปเก็บขยะใส่ถุงรวมกันนะ
วางแค่วางแค่ดีๆ
วางดีๆ
วาง นุ่ม วาง
เอาขยะไปทิ้ง <laughs>
วางไป
นี่มันอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ
เอ๊ะ
เอาไว้อย่างนี้ก่อน จัดให้สวยๆก่อน อุ้ย
ขอละ
หักเลย เดี๋ยวปักเอาไว้ อันนี้อีกโต๊ะนี่อันนี้ไป
ไม่ หรือตัก ตักไหม ไม่ตรี
เปิดไว้ เปิดไว้ เอาสายยางมาลดต้นไม้ เอาสายยางมาลดต้นไม้นะไป
เมตา นุ
นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมฮะ ราก รากของ เจ้าพลูด่าง ยังอยู่ โดมานี่ โดมานี่ก่อน ยังไม่เข้าบ้าน โดเอาสายยางมาลดต้นไม้ อ่า มาลดต้นไม้ที่ปลูกเนี่ย เอาสายยางมา เปิด เอาสายยางมา เปิดสายยางมา คือ อาการอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วหงุดหงิดนะฮะ มังนี้เดินมานี่ หงุดหงิดไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเขาปฏิเสธไม่ได้ เขาก็จะอาการอย่างเงี้ย อ่า รดต้นไม้ รดต้นไม้ที่ปลูก อ่า รดต้นไม้ไปรด นะฮะ
เดิน
อืม ล้างพื้น อ่ะ ล้างพื้นที่ เพราะตรงนี้มันไม่โดนฝนนะฮะ เดี๋ยวเราต้อง เสริม เขาหน่อย ด้วยเปิดน้ำให้แรงๆหน่อย เปิดน้ำให้แรงๆหน่อย อืม ล้าง ล้างไอ้เศษดินที่มันอยู่ ตรงกำแพงออกหน่อยครับ เนี่ยที่เห็นรอยน่ะ ราก รากของพลูด่างนะฮะ มัน ขึ้นไป รากของพลูด่างมันขึ้นไปเกาะ ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็จะ ยาวเลยคราวนี้ โดมานี่มายืนตรงนี้นะ ตรงนั้นฝนมันลงเม็ดละ
เมตร
แต่พลูด่างมันเลยมาถึงนี่เลยนะเนี่ย เลยมาตรงที่ผมฉีดน้ำเนี่ย ไล่ที่ดินไปกัน ตรงนี้ จริงๆอะไม่ไม่อยากทำเท่าหรอก เพิ่งกินข้าวอิ่ม อาการเนี้ยแต่ว่า ขัดขัดพ่อไม่ได้ ขัดพ่อไม่ได้ก็มา เดี๋ยวไล่ที่ดิน
อืม
เดี๋ยวให้เอากระถาง ก็ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ยืนยืนตรงนี้ยืน อ่ะโดนล้างพื้น
ล้างพื้น
อ่ะล้างพื้นยืนนี้อ่ะถือ อ่ะฉีดล้างขี้ดินออก ล้างขี้ดินออก
การวางแผน
อืม
จากการ วางแผน
ล้างพื้น
อาฆาต
นี่นะฮะ บันทึกภาพไว้แล้วเดี๋ยวมาอัพ อัปเดตเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆนะฮะว่า มันโตแล้วประดับประดาแล้ว พอพลูด่างมันงอกกลับคืนมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ อืม เจอตัวแล้วครับเพื่อนๆเจอตัวแล้ว นี่ฮะที่ผมบอกหาตัวไม่เจอนี่ นี่เอ่อเขาพลางตัวแล้วอะครับเพื่อนๆผมเคยเห็นเขาเป็นตัวสีเขียวนะ แต่พอมาเขามาตรงนี้เขากลายเป็นตัวสีน้ำตาล เดี๋ยวทำไงดีเดี๋ยวเอาเป็นทางไหนดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะมากัด ต้นไม้ใหม่ของผมนะเนี่ย นี่ครับแต่รู้สึกว่าต้นนี้มันมันมันไม่กัดหรือเปล่า มันไปตัดอยู่แต่ต้นต้นว่าน ต้นว่านที่ผมเอามาจากอุดร ให้เพื่อนดูอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเพื่อนรออัปเดตนะครับ ให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะซื้ออะไรมาตกแต่ง เรื่อยๆทำในครอบครัวฮะสองคน สามคนพ่อแม่ลูกโดโด้ก็ ไม่ค่อยมีอารมณ์ทำเท่าไหร่เมื่อกี้นี้ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยฝนลงเม็ดอีกแล้วครับฝนตกอีกแล้วตกอีกแล้วแล้วนี่เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตหรือเปล่าฮะรู้สึกว่าเขาเอามาแจก ก็เอามาก็เลยเอามาวางวางไว้ มีคนเอามาให้เรื่อยๆฮะ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่ามะพร้าวทะเลมะพร้าวทะเล รู้อย่างเดียวแหละจำได้อย่างเดียวแหละ อันนี้ก็ได้มาจากซื้อกาแฟ สองแก้วแล้วได้ได้อันนี้มาเป็นพวกตระกูลเดียวกับเดฟ กับเดฟ เดฟเป็นตระกูลเดียวกันนะที่ห้อยอยู่นู่น
อืม
โดวาง
อืมอืม
โดมานี่ก่อนโดมานี่ก่อน
นี่
มานี่ก่อน ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ โดมายืนตรงนี้
ต้องมายืน
งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับฝนตกอีกแล้ว
ขอ ต่อมา
พายุเข้า
ข้าว
วันนี้คงตกทั้งวัน เนาะ
เนอะ
ฝนตก อืมงั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยว เพื่อนๆมาดูอัปเกรดสวยค่อยๆทำค่อยๆไปแล้วก็เวลาซื้อมาเนี่ยของมันก็ ต้องต้องต้องทยอยขนมานะรถเข้ามาถึงบริเวณนี้ไม่ได้ นะครับ
อืม
เจอกันคลิปต่อไปครับถ้าชอบอย่าลืมถ้าชอบอย่าลืมอะไร
ครับ กดติดตาม
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับครับสวัสดีครับ
เลยกดแชร์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย